สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่ RHaru Channel อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Gravity นะครับ ก็ วันนี้นะเราจะมาสอนระบบอะไรนั้นไปดูกันดีกว่านะครับ ก็นะครับเห็นหลายๆคนนะฮะมาถามบ่อยๆนะว่าเอ้ยพี่ ผมน่ะอยู่เซิร์ฟเดียวกับเพื่อนเนี่ยผมอยู่เซิร์ฟ Chaos ผมอยู่เซิร์ฟทองนะแต่ทำไมผมเนี่ยไม่เจอเพื่อนเลยนะทำไม เนี่ยอยู่ที่เดียวกันแล้วจุดเดียวกันแล้วทำไมไม่เจอนะ อ่ะวันนี้นะครับเราก็จะมาบอกว่า Ragnarok ตอนนี้นะครับ ของ Gravity เนี่ยคือเมืองต่างๆแต่ละเมืองที่เป็นเมืองที่มันใหญ่ๆเงี้ยที่คนจำนวนเยอะอย่างเงี้ย ของเขาก็จะมี Channel นะครับ ก็มี Channel 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Channel อะไรเงี้ยนะฮะซึ่งแต่ละคนเนี่ยอาจจะไปเกิดคนละ Channel ไงก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่เจอกันนะครับทีนี้เราก็มาดูวิธีการเปลี่ยน Channel กันนะครับวิธีการเปลี่ยน Channel นะครับเราจะสามารถเปลี่ยน Channel ได้ที่เมืองอิสลูดนะครับหรือเมืองนักดาบนะครับก็คือเมืองนี้เองที่เราอยู่นะครับ ก็คือ NPC นะครับที่เราจะสามารถเปลี่ยน Channel นะครับก็คือ NPC ตัวนี้ครับ คุณพ่อมดตรงนี้นะครับที่อยู่ตรง ก่อนทางเดินบันไดตรงนี้นะเห็นไหมนะฮะเราคุยกับเขาครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเขาจะบอกครับว่าเราอยู่ที่ Channel เท่าไหร่นะก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ Channel ที่ 9 ใช่ไหมครับเรากดไปครับ แล้วเราก็ย้าย Channel ได้ครับเราอยากไปอยู่ Channel ที่เท่าไหร่ก็ย้ายไปนะสมมุติเราจะย้ายไปที่ Channel 8 ใช่ไหมเราก็กดไปเลยครับปึ๊บ เขาจะพาเราย้ายไปครับ เห็นไหมนี่ครับเราก็อยู่ Channel 8 เรียบร้อยครับลองเช็คดูนะเห็นไหมเราอยู่ Channel 8 แล้ว เห็นไหมฮะแค่นี้นะเราก็จะสามารถเจอเพื่อนๆของเราได้แล้วนะครับ และก็วันนี้นะครับเรา จะมาพูดถึงระบบอีกระบบหนึ่งนะครับก็คือระบบ Re Skill Re Status นะครับแต่ต้องย้ำก่อนนะว่าระบบนี้เนี่ย รีได้เฉพาะคลาสแรกนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็น Swordsman นะครับ Archer Aco Merchant อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือสามารถจะ Re Skill แล้วก็ Re Status ได้นะไปดูดีกว่านะครับว่าตรงไหนบ้างนะ ตรงนี้ฮะ นี่เราเดินมาเลยครับเมืองอิสุดเหมือนเช่นเมืองนักดาบอีกเหมือนเคยนะครับ เดินมาตรงนี้ฮะตรงกลางเมือง นี่ฮะเราจะเห็น NPC คนนี้ครับ คนนี้นะเรามาดูกันดีกว่านะแต่ข้อแม้นะครับของการจะ รีสกิลนะครับหรือรีสเตตัสเนี่ยจะต้องมี น้ำหนักเป็นศูนย์นะครับเนี่ยทำน้ำหนักตรงนี้เป็นศูนย์นะครับถอดทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็คุยกับคนนี้ครับ เรามาดูเงื่อนไขก่อนนะครับเขาบอกว่า อาชีพนะครับที่สามารถจะรีเซ็ตได้นะครับก็มี Swordsman Aco มี Magician นะครับมี Thief มี Archer มี Merchant นะก็คือเป็นคลาสแรกนะครับ แบบไม่มีข้อจำกัดเลยนะไม่มีจำกัดนะแล้วก็อันนี้ครับ อาชีพ เทควันโด มือปืนแล้วก็นินจานะครับ ต้องจำกัดนะครับ ต้องมีเลเวลต่ำกว่า 50 เท่านั้นนะครับ แล้วก็อาชีพคลาส2แล้วก็หรือว่าเป็นโนวิดที่ไป rebirth มานะครับ ก็ไม่สามารถรีได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถ้าใครแบบเราเล่นคลาสแรกใช่ไหมแล้วเราอัพผิดหรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถมารีได้นะครับ หรือ status อัพผิดอย่างเงี้ยก็มารีได้นะครับ เรามาลองรีให้ดูกันเลยดีกว่านะครับ สมมติเนี่ยเราอัพมาอย่างงี้ปุ๊บนะ สมมติเราอัพไปผิดใช่ไหมเป็นอาชีพอื่นๆอย่างเงี้ย หรือไม่เราอาจจะเอาไว้ในกรณีที่เราแบบ อยากเปลี่ยนสายเล่นอะไรอย่างเงี้ย status อย่างเงี้ยเราก็ทำได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยใช่ไหมสมมตินะเรากด เราอัพไปเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราอยากรีใช่ไหมเรามาคุยกับเขาครับปึ๊บปึ๊บ แล้วกด Re skill ครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับ skill เราก็จะรีเรียบร้อยนะครับสำหรับ skill นะ ต่อไปเรามาดู status กันครับ ว่าจะรีได้หรือเปล่า นี่ปึ๊บ re status ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่ฮะ เห็นไหมฮะรีแล้วครับ เราเวลเกิน 50 ก็ได้นะ แต่ถ้าเป็นอาชีพอะไรครับเทควันโดนินจา แล้วก็มือปืนนะครับ อันนั้นต้องเวลไม่เกิน 50นะครับถึงจะรีได้นะ โอเค ก็วันนี้นะครับเราก็มีระบบที่จะมาสอนกันประมาณนี้นะ แต่ครั้งหน้าจะเป็นระบบอะไรนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะ ยังไงวันนี้ไปก่อนนะ ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย